สวัสดีนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลได้เบื้องต้นก่อนนะครับ กับข้อมูลของบริษัทกดเข้าที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วมันก็จะไปที่หน้าเพจนี้นะครับ เว็บไซต์ซึ่งจะเป็นโปรไฟล์ของผม แล้วก็กดเข้าไปตรงที่สมัครตัวแทน อินดีม อินเตอร์เนชั่นแนล นะครับ อ่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้กรอกข้อมูล ถ้าพี่ไม่ต้องการที่จะกรอกข้อมูล ก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้นะครับ ไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็เลื่อนลงเห็นไหม จะมีข้อมูลเกี่ยวกับหน้าแรก อ่า หน้าแรกก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นทั้ง Product นะครับ แล้วก็รูปแบบรายได้ผู้บริหารพันธกิจนะครับ หลังจากนี้ก็กดที่เดิมก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนี่ครับ ที่จะเป็นรายละเอียดลึก เข้าไปอีกนะครับ ผู้บริหารต่างๆนะครับ แล้วก็ partner นะครับ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ ส่วนลิงก์อื่นผมไม่รับประกัน แต่ลิงก์นี้ เป็นลิงก์ที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาข้อมูลได้นะครับ ไม่ใช่ลิงก์ดูดเงิน ไม่ใช่ลิงก์ปลอมนะครับ เพราะผมก็เป็นคนที่ทำงานแล้วก็อยากจะอยู่กับครอบครัวนะครับ มันก็จะมีทั้งข้อมูล product นะครับ ส่วนเรื่องแผนรายได้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ อืม วิธีการทำงานก็ทักมาคุยกันตรงนี้เอาเรื่องความเชื่อมั่นของบริษัทก่อน โอเคนะครับ